ก่อนติดแล้วหลังจากติดไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ
ก็คนขับเขาก็ระวังมากขึ้น
อืม
โรงงานแล้วก็คือว่า
อืม
จริงๆคุณวิชัยเคยติดเจ้าอื่นไปก่อนแล้ว
ครับติดทุกเกือบทุกเจ้าเลยที่ผมติดมา
อืม อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
หนูก็เลยบอกว่า
แล้วก็เวลาเราแก้ไขเวลามีการแก้ไขหรืออะไรเงี้ยทางนี้เร็ว
หนูก็แนะนำว่าเอาลองติดของ
อ่า อ่า
TOD ดูพี่แล้วพี่จะรู้ว่าเออมันต่างกัน
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองติดมาแล้วต่างกันไหมก็ต่างกันเนาะ
ต่างค่ะ
อ่า
<laughs> ก็บอกไม่ต่างกันนะ
เพราะว่าอย่างเข้าในเว็บ login แล้วพวกเนี้ย รถปกตินี่ iPad อะไรพวกเนี้ยมันที่อื่นมันไม่ค่อย support อยู่แล้วนะฮะ
ดู อ่า
อ่าอืม
อันนี้ก็โอเคไม่มีปัญหา
เรามีปัญหา
อืม
ดีด้วย
เรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรคุณวิชัยก็ติดต่อโดยตรง
ดีดีครับ
อืมครับ
และอย่างผมติดตัวเซ็นเซอร์เพิ่มมาอีก
ใช่ประตู
ครับ
นี่ตัดปัญหาไป
เรื่องที่ว่ามีปัญหากับโรงงานใช่ไหม
ครับ คือ GPS เนี่ยเวลาติดไปปั๊บเนี่ยบางทีอย่างที่ว่ามันจะส่งข้อมูลทีละ
ทุกหนึ่งนาทีแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ติดเซ็นเซอร์ประตูเนี่ยมันก็ต้องรอหนึ่งนาทีมันถึงจะส่งแล้วพอนี้บางทีอ่ะจุดที่รับส่งอ่ะมันไม่ได้อยู่ในช่วงหนึ่งนาทีมันก็จะไม่ส่ง
1นาที ครับ ครับ มันจะไม่โชว์
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเราติดประตูไว้ปุ๊บมันจะถูกบังคับให้ต้องส่งตอนที่เปิดอยู่แล้ว
อ๋อ ตอนที่เปิดประตูอ่าครับอ๋อ
ครับผม
ก็เลยคุณวิชัยคือตอนนั้นอ่ะเดินติดเจ้าอื่นก็มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ
อ๋อเออ
แก้ไขไม่ได้
นะ
แก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้
แล้วก็เลยคุยกันว่าเอ้ยเอาไงดีก็
ติดปัญหาเจ้าอื่นติดปัญหาอะไรครับ
ก็คือว่าตรงมันจะไม่รายงานในช่วงเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย
ใช่
ในระหว่าง1 นาที
คืออย่างหนึ่งนาทีเนี่ย
อ๋อแต่เขาติดเซ็นเซอร์ไม่ได้ครับ
เขาไม่ได้แนะนำเนาะ
ไม่ได้แนะนำแบบนี้
อ๋อ
อืม
ฮะ
ครับ แต่ทางนี้ทำให้ก็
อืมอืมอ่าครับ
ตอนนี้ก็ ลดปัญหาได้เยอะเลย
อืมดีครับ
ครับและอย่างโปรแกรมผมว่าโปรแกรมเสถียรนะ
ฮะ
ค่อนข้างจะโอเค
อืม
ดีเลยล่ะ
อืมครับ
ครับดี
ตอนนี้ก็จะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่ง
ครับ
เนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยครับเพราะว่าเวลาลูกค้าเรามีเยอะขึ้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันจะใช้งานหนักมากขึ้น
ครับ อืม
เราเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆตอนนี้มีสามตัวจะเพิ่มเป็นสี่ตัว
ครับ ครับ
ฮะ
แล้ว
ก็รอดูเวอร์ชันใหม่นะครับ
ครับ
อีก2-3อาทิตย์เนี่ยครับเสร็จ
อ๋อเป็นเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมครับ
เวอร์ชันใหม่จะมีรายงานผู้บริหารรายงานสรุปใหญ่มี
ใช่ สรุปขึ้นมาเพิ่มให้เราได้ดูแบบคือปกติอะเราต้องมาเปิดทุกคันใช่ไหม
อืมครับ
ครับ
แต่อันนี้เขาจะสรุปมาให้ทุกคันอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีแบบสรุปของค่าใช้จ่ายของแต่ละค่าน้ำมันของแต่ละคันมาให้เลยอะไรเงี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยผมกำลังจะว่ามันดีนะ มันดีมันคร่าวๆอย่างเงี้ยโอเคอยู่ คือมันมีโปรแกรมการซ่อมการตั้งอะไรแบบออนไลน์อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ่าครับ
อันนี้ดี
อ๋อใช้อันนี้ใช้อยู่นะ
ใช้
ใช้อยู่ฮะใช่
อ๋อครับ
อยู่ลูกค้าส่วนใหญ่ทุกรายก็ใช้นะพี่เพราะว่าคือหนึ่งมันง่ายเราไม่ต้องมานั่งเปิดสมุดเนาะ
ใช้ใช่ไหม
นะฮะ
แบบลงมาเลยให้เตือนอะไรก็เข้าไป
อืม
ถ้าเกิดว่าเพิ่มฟังก์ชันอะไรเพิ่มตรงนี้ตัวไอ้เกี่ยวกับ
ดูได้เลย
maintenance เรื่องรถตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกหน่อยอะเรายินดี โอ
อ๋อ
อืม
เคนะ ผมว่าโอเค
ก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม่ได้อยากจะให้เพิ่มค่าใช้จ่ายคือถ้าลูกค้าโอเคได้ใช้ได้ประโยชน์จากมันก็ยินดีที่พัฒนาเพิ่มอยู่แล้ว
ครับ
อืมครับ
ตรงนี้ดีฮะ
มีตรงไหนที่จะแนะนำเราโปรแกรมครับอยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหน
แต่ว่าถ้าเราเพิ่มในส่วนที่มันเป็นเกี่ยวกับ เป็นแบบแนวแบบเป็นตัดสต็อกซะหน่อย ให้กับคนที่บริหารรถเนี่ย
แต่ แต่สต็อกในส่วนของพวก
อะไร
อุปกรณ์อะไหล่อะไรเงี้ย
อะไร
น้ำมันเครื่อง
อ๋อที่นี่เขาจะมีอะไหล่
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เบิกเองเลยเขาไม่ได้ไปซ่อมตามร้านข้าง
อ๋อ
ใช่ฮะ
นอก
เหมือน โดยทั่วไปแล้วเจ้าอื่นเขาก็จะมีสต็อกของเขาอย่างน้ำมันเครื่อง
ถ้าเป็น
อ่า
อย่างเงี้ย
รถเยอะๆขนาดนี้
อ่าครับครับ
คือถ้าเพิ่มตรงนี้มาให้สักหน่อยมันก็จะ ในระดับหนึ่งก็จะ cover หมดแล้วล่ะในส่วนของ
อืมคือ
อืมครับ
list
จะขาดแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นรายงานของการซ่อมค่าใช้จ่ายรถแต่ละคัน
อ่าสต็อก
อืม
แต่ว่าสต็อกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาอะไรมากก็
อืม
add ไปเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็เราก็อยากรู้ว่าคันไหนเบิกแล้วก็เหลือคงเหลือเท่าไหร่
อืม
เพราะตรงนี้มันดีคือว่าเราออนไลน์ได้หมดไงฮะ
อืมครับครับ
อืมก็คือเหมือนคุณวิชัยดูจากข้างนอกก็ได้
ใช่ครับพี่ตุ้ม
อืมอืมอืมโอเคโอเค
ถ้าอะไรตัวนี้เราขาดเราก็สั่งตัวนี้
ครับ
สั่งเลยอืมโดย
มาเติม
อ่า
ไม่ต้องเข้าออฟฟิศมาเช็คเนาะ
ใช่ครับอยู่ตรงไหนเรา
อะไรนี่มันจะเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว
ครับเป็นชิ้น
อ่า
หน่วยเป็นชิ้นเป็นลิตรเป็นอะไรเงี้ยช่างวัดช่างตรงวัดได้หมดอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ถ้าเพิ่มตรงนี้ได้ดีเลย